สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จัดเต็มที่สุดครับ เพราะเราจะมาดูแนวทางจาก 5 ตารางสูตรใหญ่ที่เดินต่อเนื่องมาแล้ว ทั้งหลักร้อย 10 บน หน่วยบน 10 ล่าง และหน่วยล่าง สำหรับรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ไม่มีการคำนวณ ไม่มีการซ่อนสูตร แต่จะพาไปดูผลจริงๆ จากตารางที่เดินต่อเนื่อง และท้ายคลิปจับชุด 3 ตัวตรง 2 ตัวล่างให้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทาง เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100% เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือ แนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นครับ สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลย มาเริ่มกันที่หลักร้อยครับ วิธีดูเลขเด่นจากตารางแบบนี้ก่อน 1. ดูซ้ายมือนี่คือช่องลำดับงวด เช่นงวดที่ 1 2 3 เรียงลงไปด้านล่าง ตรงกลางคือช่องผลรางวัลในอดีต เช่นงวดที่ 1 ออก 388 ขวามือคือเลขชนจากสูตรทั้งหมด 175,630 สูตร จะมีเปอร์เซ็นต์บอกคะแนนการชน ซึ่งเป็นอีกแบบผมดูมาให้แล้ว ส่วนเลขเด่นให้ดูด้านล่างสุดขวามือ จากเลข 10 ตัว ผมเลือกมาให้ 7 ตัวคือ 4 6 7 1 3 9 5 พิจารณากันดูนะครับ ต่อไป 10 บน ดูขวามือคือเลขชนจากสูตรทั้งหมด 49,241 สูตร เลขเด่นให้ดูด้านล่างสุดขวามือจากเลข 10 ตัว ผมเลือกมาให้ 7 ตัวคือ 3904682 พิจารณากันดูนะครับ ต่อไปหน่วยบน ดูขวามือคือเลขชนจากสูตรทั้งหมด 177,238 สูตร เลขเด่นให้ดูด้านล่างสุดขวามือจากเลข 10 ตัว ผมเลือกมาให้ 7 ตัวคือ 9386204 พิจารณากันดูนะครับ ต่อไป ผมจะจับชุดให้แบบดิบๆ ตรงๆ หลายชุดหน่อย ลองนำไปประกอบกับแนวทางของตนเอง หรือแนวทางของผู้อื่นดูนะครับ ดูตามนี้เลขสีแดงทั้งหมด ต่อไปครับ 10 ล่าง ดูขวามือคือเลขชนจากสูตรทั้งหมด 496,528 สูตร เลขเด่นให้ดูด้านล่างสุดซ้ายมือ จากเลข 10 ตัวผมเลือกมาให้ 7 ตัวคือ 6794802 พิจารณากันดูนะครับ ต่อไปหน่วยล่าง ดูขวามือคือเลขชนจากสูตรทั้งหมด 522,407 สูตร เลขเด่นให้ดูด้านล่างสุดซ้ายมือ จากเลข 10 ตัวผมเลือกมาให้ 6 ตัว คือ 5 2 9 4 0 7 พิจารณากันดูนะครับ ต่อไปผมจะจับชุดให้แบบดิบๆ ตรงๆ หลายชุดหน่อย ลองนำไปประกอบกับแนวทางของตนเอง หรือแนวทางของผู้อื่นดูนะครับ ดูตามนี้เลขสีแดงทั้งหมด เป็นเพียงการนำเสนอแนวทางไม่ใช่การชี้นำแต่อย่างใด ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าอยากดูแนวทางใหม่ๆจากทุกสูตร ทั้งบนและล่าง กดติดตามช่องสุดเดช Channel ไว้เลยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ครั้งต่อไป และที่สำคัญที่สุด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น ฝากอีกหนึ่งช่องนะครับ คือช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้าน ทางช่องแจกสูตรและสอนคำนวณ มีไทยและลาว แล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ